สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์ตื่นเต้นมากเลย <laughs> นะคะ เมื่อกี้ที่น้องทิพย์ถ่ายให้นะคะ กล่องอะไรอะไรก็ไม่รู้กล่องปริศนานะคะ ส่งมาให้น้องทิพย์ที่ท่าขี้เหล็กนี้เลยนะคะ อันนั้นก็คือเป็นกล่องของ เอ่อ เอฟ ซี ของน้องทิพย์เองนะคะ ที่ส่งกล่องนี้มาให้ถึงท่าขี้เหล็กนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรบ้างเนาะ มาลุ้นมาลุ้นกับน้องทิพย์นะคะ น้องทิพย์ตื่นเต้นมาก เมื่อวานก็ของมาถึงมืดมากก็เลยไม่ได้ถ่ายวันนี้ วันนี้ก็กักตัวอยู่ห้องเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยจะมาถ่าย ให้พี่ๆทุกคนได้เห็นในบรรยากาศตอนนี้นะคะ ในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ กักตัวแค่อยู่ในห้องอย่างเดียวไม่ได้ออกไปที่ไหนนะคะ พี่ๆทุกคนก็ เอ่อ ก็อยู่ในห้องนี้กินข้าวที่ในในนี้นะคะ แน่ โอเค หนักมากเลยอ่ะพี่ทุกคน คนเดียวยกมาไม่ไหวนะ มีสองคนยกมาด้วยนะ นี่นะคะ กล่องนี้นี่เท่าตัวน้องทิพย์เลย กล่องใหญ่มาก ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ กล่องสุ่มนะคะ กล่องใหญ่อะไรอะไรจะใหญ่ขนาดนี้เนาะ คือแบบ ตื่นเต้นมากเลยอะอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ คือที่ท่าขี้เหล็กนี้มันเป็นเมืองแออัดเนาะ ก็ จะมีแบบผู้ติดเชื้อขึ้นมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันสี่ห้าสิบคนสามสิบคนสี่สิบคนนั่นแหละแบบเนี้ยขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเขาก็เลยประกาศ ล็อกดาวน์ไม่ให้คนออกข้างอ่าข้างนอกเกินแบบ เอ่อเกินหนึ่งคนอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเราจะออกไปตลาดอะไรประมาณนี้เราก็ต้องไป เอ่อไปขอใบอนุญาตจาก เขาเรียกว่าอะไรกำนันกำนันบ้านอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าน้องทิพย์ไม่รู้จักว่ากำนันกำกำนันบ้านที่นี่อยู่ตรงไหนเนาะเพราะว่าน้องทิพย์ไม่ใช่เป็นคนที่นี่น้องทิพย์ไม่รู้จักก็เลย อ่าจะออกไปข้างไหนก็จะยากหน่อยนะคะแต่ว่าน้องทิพย์อยู่ในเวียงนะคะส่วนที่น้องทิพย์อยู่นี่มันมันจะเป็นในเวียงในเมืองเนาะมันก็เลยแบบ ไปตลาดก็ มันไม่มันไม่มันไม่เจอด่านที่เขาตรวจ เขาจะมีด่านนะด่านล็อกดาวน์เขาไว้นะเออมันก็จะไม่เจอนะคะน้องทิพย์ก็เลยไปตลาดได้ง่ายอยู่นะคะแล้วก็จุดที่น้องทิพย์อยู่นี้ก็คือเป็นจุดที่แบบปลอดภัยมากเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีตึกมันไม่มีตึกที่แบบว่า เอ่อ คนทำงานอะไรประมาณนี้อยู่เยอะแยะเนาะเป็นตึกที่น้องทิพย์อยู่นี้มันจะมีตึกแค่ตึกเดียวแล้วก็ เอ่อมีสามชั้น แล้วก็มี ไม่กี่ห้องเองนะคะ มันก็ไม่ไม่ไม่มีห้องเยอะอะไรขนาดนี้เนาะ มันก็เลยปลอดภัย แล้วก็รอบๆข้างก็จะเป็นบ้านบ้านช่องของเขาเองนะคะ มันไม่เป็นตึกนะ แต่บางที่มันจะเป็นตึกเป็นตึกเป็นตึกนะ คนก็จะอยู่เยอะ มันก็จะแออัดอะไรประมาณนี้ เราก็จะเสี่ยงหน่อย แต่ที่นี่มันไม่เสี่ยงนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วงน้องทิพย์เนาะ น้องทิพย์ก็ดูแลตัวเองแล้วก็ save ตัวเองมากๆอยู่นะคะ เพราะว่าน้องทิพย์ก็ไม่ได้ประมาทนะคะว่าโรคนี้มันถ้ามาเกิดในตัวเราเราก็อาจไม่รู้ว่าเราไปเราไปรักษานี่ทางเรามาตรฐานมันจะดีไหมแบบนี้เนาะเราก็คิดอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเราเราต้องรักษาตัวเราเนาะพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างมือทุกๆครั้งที่ที่จะกินข้าวล้างมือทุกครั้ง ที่แบบ ที่แบบออกไปไหนมาไหนเลยประมาณนี้น้องทิพย์ก็จะล้างมือทุกครั้งเลยนะคะ ก็ save ตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เรามาเปิดกล่องกันเลยค่ะ โอ้โห มีกล่องซ้อนกล่องด้วยเหรอ นี่ โอ้ย หนักนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ โอ้ กล่องใหญ่ โจ นี่ใส่เสื้อผ้าได้ด้วยนะกล่องนี้ก็ เออ เพราะน้องจิ๊บไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเอากล่องนี้มาใส่เสื้อผ้าเออ โอเคเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอามีดก่อน โอเคมาแล้วค่ะ มาเปิดกล่องกันเลยไม่รอช้าตื่นเต้นที่อยากจะดูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่จำเป็นต้องถ่ายคลิปก่อน <laughs> แต่ต้องถ่ายคลิปก่อน อยากให้พี่ๆทุกคนลุ้นไปกับน้องทิพย์นะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะออกมาทีละอันทีละอันนะคะ โอ้โหอะไรเนี่ย กล่องโคกล่องโฟมนี้ก็เอาไปใส่เสื้อผ้าได้นะเนี่ย นี่ไม่จำเป็นต้องซื้อ ที่ใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ย โอเคเลย หืมโอ้มีผ้าห่มด้วยนะ หอมด้วย ผ้าห่มก็ อยากได้พอดีเลยผ้าห่มเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไปทำงานมันเป็นมันเป็นห้องแอร์เนาะก็เอามาห่มได้นะคะ แล้วก็ สองผืนผ้าห่มสองผืน แล้วก็อีกอีก อีกอันหนึ่ง โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ยมีแบบหนังสือมาให้ด้วย มีแม็กด้วยโอ้พอดีเลย พอช่วงนี้ก็หาซื้อแม็กยากเหมือนกันนะที่นี่ ที่นี่หาซื้อแม็กยากเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะ นี่มีแม็กด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นห่วงเป็นใยกันมากเลย มีหนังสือให้อ่านด้วย โอ้หนังสือน่าจะเป็นหนังสือเก่าแก่มากเลยนะ <laughs> อันนี้ออกหมดแล้ว อ๋อ วิธี อันนี้ก็ดี อ๋อ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัว นี่ได้มีผ้าเช็ดตัวแล้วนะคะ มาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้คืออะไรกัน มาดูกัน มาดูกัน มาดูกันนะคะ อันนี้คืออะไร ห่อมาอย่างดีด้วยนะคะ นี่ ว้าว ว้าว รูปภาพ ว้าว เห็นไหมคะพี่ๆทุกคน รูปภาพนี้น้องทิพย์ชอบมากเลยอะ เพราะน้องพระน้องทิพย์ส่วนตัวของน้องทิพย์นะ มีรูปภาพนี้อยู่ แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ไปทำรูปภาพใหญ่ๆนี้มาห้อยมาแขวนไว้ที่ เอ่อ ที่ผนังเลยนะคะ คือแบบ ชื่นใจมากอะ มันมีรูปแม่ด้วยนะ โอ้ย ดีใจอะ มีผ้าขาวม้าด้วยนะคะ <laughs> ผ้าขาวม้า อืม มีผ้าขาวม้าด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อน เอาไว้ตรงนี้ก่อน น้องทิพย์จะเก็บนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่เห็นไหมคะพี่ๆทุกคน ไม่นะ มันคืออะไรน้องทิพย์จะตอบเป็นไหมเนี่ย แล้วเขาต่อกันยังไงเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยน้องทิพย์จะต่อเป็นไหม มันเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ มันมีอีกนะคะ พี่ๆทุกคนจะเอาออกมาให้ดู คือมันเอาออกยากอะ คือกลัวมัน กลัวมันพังอะ โอ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวมาให้ดูข้างในนี้ นี่ มันเป็นบ้านเรือนไทยอ่ะ น้องทิพย์จะเอาออกมาได้ไงเนี่ย มันอัดแน่นไปหมดอ่ะ กลัวมันพังมากเลยอ่ะ อ่า มันเป็นบ้านเรือนไทยสวยมากเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวน้องทิพย์จะพยายามมาออกมาให้ชัวร์ให้ดูนะ มันเป็นอะไรบ้างเนาะ นี่ค่ะ เอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นบ้านเรือนไทยโบราณนะคะ เล็กๆน้อยๆ น่ารักน่ารักนะคะ มันก็มีบางอันบางชิ้นแบบออกมาด้วยนะคะ เนี่ย อย่างเช่นอันนี้ เล็กๆน้อยๆอ่ะ มันส่งมาไกลแบบนี้เนาะ ทิพย์ก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย แล้วมันก็ สวยด้วยนะคะพี่ๆทุกคน เนี่ยเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ อืม มี มีห้อง มีห้อง แล้วก็มีห้อง แล้วก็มีที่เด่นเนาะ ที่เด่นด้วย นี่นี่ แล้วก็ทีเด็ดนะคะ นี่น้องทิพย์จะมาเปิดให้ดู มันเป็นของน้องทิพย์หรือเปล่า หรือว่าเป็นของใครนะคะ เรามาดูกัน มันมีทีเด็ดที่นี่อยู่นะคะ ติ๊งติ๊ง ติ๊ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวมันพังมากเลยอะ นี่ต้องค่อยๆทำนะ นี่ต้องค่อยๆทำออกมา ค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าตรงนี้มันคืออะไร เขามาพกพกไว้เนาะ เดี๋ยวดิเออ มันเป็นของน้องทิพย์ไหม ไอ้ยาว ไอ้ยาว นี่ ชื่อน้องทิพย์นะคะ เป็นชื่อของน้องทิพย์เลยนะคะ เป็นของน้องทิพย์เลย เห็นไหม ว้า แล้วก็ที่น้องทิพย์เอาออกมา นี่มันก็จะมีการแบบ เอ่อ มันก็จะมีแบบนี้นะคะ ก็เอามาตั้งสวยๆไว้ตรงนี้ได้นะคะ โอ้ย ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากที่ส่งของอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือว่าเป็นของที่มีค่าล้ำค่าทุกอย่าง มันคือเป็นของที่มีค่าสำหรับน้องทิพย์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการส่งอันนี้มาให้ด้วย แล้วก็เจล นี่ เจลล้างมือด้วยนะ อ๋อ เจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ จะได้พกไป อ่า ไปที่ไหนก็จะได้ ป้องกันนะคะ พี่เขาช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ แล้วก็มีรูปของน้องทิพย์กับแม่ด้วยนะคะ โอ้ย ดีใจมากเลย ที่พี่เขาอัดรูปมาให้น้องทิพย์นะคะ มันก็จะมีการล้าวนิดนึงนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มันมาไกลเนาะ คือน้องทิพย์ไม่ได้เอาออกมาล้าว มันล้าว มันล้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปเปลี่ยนเองนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปเปลี่ยน เปลี่ยนอันที่แบบ เขาเรียกว่า กระจกอะ เออ น้องทิพย์จะไปเปลี่ยนกระจกเองนะคะ พี่ๆทุกคน <laughs> ดีใจมาก น้องทิพย์ได้สามรูปนะคะ สามรูปนี้ โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไม้ที่แบบปัดฝุ่นอันนี้ด้วยนะคะ พี่เขาก็เตรียมมาให้หมดเลยนะคะ นี่ เราจะได้มาปัดฝุ่นเพื่อไม่ให้มีฝุ่นเกาะเนาะ อืม ติด ติด มันติดจะติดขน ขนมันออกมาด้วยอ่ะ เนี่ย ปัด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 ฝุ่นปัดฝุ่น ทำความสะอาดบ้านหน่อย น่ารักอ่ะ พี่ๆทุกคน ดู ดูสิ มันน่ารักขนาดไหน เอาไม้มาทำเลยนะคะ มันเป็นไม้ทุกอย่างเลย เนี่ย บ้านเรือนไทยอ่ะ เนี่ย เอาออกได้ด้วย สวยมาก ตั้งแบบนี้ เราตั้งที่ในห้องเลยนะคะ สวยสวยสวย สุดยอด <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเค ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ มีแค่นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ส่งของมาให้ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยกับน้องทิพย์ตลอดเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่า ก็ส่งร่มมาให้ช่วง ช่วงหน้าฝนด้วยเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ หลายๆคนก็เอ่อ หลาย หลายๆที่ หลายๆ หลายๆที่ หลายๆคนก็จะติดปัญหาที่โควิดนี่แหละ เอ่อ มันจะยากลำบากการที่เราทำงานไปไหนมาไหนมันจะยากหน่อยนะคะ ช่วงนี้ใครๆเขาก็เดือดร้อนจากโรคโควิดกันนี้นะคะ น้องทิพย์ก็ขออวยพรให้กับพี่ๆทุกคนนะคะนะคะ ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดกันไปทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ น้องทิพย์ก็ดูตลอดเลยนะคะ ดูในคอมเมนต์ตลอดถึงแม้น้องทิพย์ไม่ได้ อ่า ไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่ๆทุกคนก็ตามนะคะ น้องทิพย์ก็ยังขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้น้องทิพย์ก็คือช่วงก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงโควิด แต่ยังไม่ล็อกดาวน์ทาง ทาง ทางออฟฟิศของน้องทิพย์ก็เลยเปลี่ยนเวลาไปเช้ามาก เช้ามืดมากนะคะ ประมาณ เอ่อ ตีห้าครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ต้องไปเช้าๆ มันก็เลยแบบ เอ่อปรับตัวไม่ทันนะคะ จะทำอะไรก็มันจะยากหน่อยตื่นมาไม่ได้ทำอะไรเลยก็ต้องไปทำงานอย่างเดียวนะคะ มันก็เลยรู้สึกแบบเหนื่อยล้าเหนื่อยล้ามากเลยตอนนั้นอ๋อตอนช่วง สองสาม วันก่อนนะคะ แต่ตอนนี้คือได้ล็อกดาวน์อยู่ที่ห้องเอ่อสบายแล้วนะคะ แต่สบายสบายตัวแต่ไม่สบายกระเป๋าแล้วนะคะ ตอนนี้โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ เอ่อมีที่ท่าขี้เหล็กนี้ก็มีคนติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เชียงตุงก็มีคนติดนะคะ แต่ที่เชียงตุงเราอ่ะมันไม่เป็นมันไม่เป็นเมืองที่แบบ แออัดนะคะพี่ๆทุกคนมันเป็นเมืองที่กว้างขวางนะคะ แต่ละหมู่บ้านก็อยู่ไกลกันนะคะ มันก็เลยแบบ โรคนี้แพร่กระจายได้ได้ยากนะคะ แล้วก็ไม่ได้รวดเดียวเท่ากับที่ท่าขี้เหล็กนี้นะคะท่าขี้เหล็กนี้เป็นเมืองแออัดนะคะ คนก็จะมาทำงานที่นี่ต่างถิ่นต่างที่เขาก็จะมาที่นี่แล้วก็มีตึกบ้านช่องเยอะนะคะ มันก็เลยแพร่ระบาดกันเร็วนะคะ เร็วมากหนึ่งวันหนึ่งวันติดเป็นสี่ห้าสิบคนอะไรประมาณนี้เนาะแต่ช่วงนี้คนติดโควิดที่ท่าขี้เหล็กนี้สี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยแล้วนะคะ ถือว่ามากที่สุดในรอบสามรอบเอ่อโควิดสามเลยนะคะ มันเป็นช่วงเอ่อรอบสามแล้วเนาะที่ช่วงรอบสามนี้ก็คือหนักหนามากนะคะ คือห้าร้อยไม่กี่วันเองเอ่อตั้งแต่ยี่สิบแปดนั้นมานะคะ ตั้งแต่ยี่สิบแปดเดือนที่แล้วมาถึง วันที่สิบหกนี้เนาะก็ประมาณสิบแปดวันนะคะ คนติดขึ้นมาเป็นห้าสิบเอ่อสี่ร้อยเกือบห้าสิบแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ยังไม่ได้ดูข่าวนะ อันนี้ก็คือแค่ พูดในช่วงเวลาเมื่อวานที่ได้ดูข่าวไว้นะคะ ทุกๆวันเลยนะคะจำเป็นที่นี่จำเป็นต้องมีมาตรฐานกักตัวนะคะเอ่อมีมาตรฐานล็อกดาวน์กักตัวอยู่ในห้องอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็น้องทิพย์ก็จะมาอัปเดต ชีวิตประจำของน้องทิพย์ให้พี่ทุกคนได้เห็นได้รับชมให้แบบไม่ให้ห่างหายกว่านี้มากกว่านี้นะคะ น้องทิพย์จะพยายามให้ให้ทำดีที่สุดนะคะ ถามว่าน้องหอมพองช่วงนี้ทำอะไรน้องหอมพองก็ทำงานนะคะ คือแกทำงานก็เลยไม่มีเวลาจัดเวลาเวลามาถ่ายคลิปให้กับพี่ๆทุกคนเนาะน้องก็ยังทำงานแต่เราก็ยังไม่ได้ไปหาสู่กันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดต่างต่างตึกต่างที่ต่างช่องเขาก็มีมาตรการของตัวเองนะคะ โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ขอบคุณบ้านเรือนไทยสวยๆนี้ด้วยนะคะขอบคุณของขวัญทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งมาให้น้องทิพย์นะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ยังเป็นห่วงเป็นใยน้องทิพย์นะคะแค่เห็นแบบนี้ก็ปลื้มใจแล้วก็ตื้นตาตื้นตันใจกับกับ พี่ๆทุกคนแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ก็ขอตัวพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทิวๆบ้านเรือนไทยสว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 ย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด เพราะน้องทิพย์เพิ่งมาดูที่ใน ในแม็กนี้นะคะ มันมีอะไรบ้าง โอ้ยพี่เขาซับซ้อนนะเนี่ย เพิ่งมาดูว่ามันมีอะไรเนี่ย ข้างในเนี่ยมีอะไร เดี๋ยวมาดูกัน ห่อมาอย่างดีเลยอะ่ะ ก็ว่าทำไมมันแบบรู้สึกแบบตื้นๆอะไรแบบนี้เนาะ น้องทิพย์ก็เลยจะแกะดู โอดให้พี่ๆทุกคนดูทุกอย่างเลยที่ส่งมานะคะ อ๋อ มันเป็นพระ นี่ เขาบอกว่ามันเป็น พระหลวงปู่โทษนะคะ ใช่ไหม นี่น้องทิพย์เคยเห็นในรูปอยู่นะ ในรูปในข่าวในอะไรอยู่นะ เห็นไหมคะ นี่เป็นหลวงหลวงปู่โทษนะคะ นี่ใกล้ๆหน่อย คนที่คนที่เคยเล่นพระเขาก็น่าจะรู้นะว่าหลวงหลวงปู่ทวดมันเป็นของแท้หรือของปลอมนะคะ น้องทิพย์ก็ดูไม่เป็นนะคะ แต่พี่เขาส่งมาให้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สาธุ จะได้แขวนไว้ที่ห้อง สาธุขอเป็นบุญ ของน้องทิพย์นะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ <laughs> ไม่มีแล้วค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ